การเฮ็ดอาหาร มันหมักยีสต์ อาหารสัตว์ลดต้นทุนเนาะ สามารถให้งัวควายไก่ หมู ปูปลากินได้นะครับ ขั้นตอนก็บ่ยากนะครับ เราใส่กากมันนะครับ กากมันสดครับ ที่เขาโรงงานเขารีด แป้งออกเบิดแล้วครับมันจะเป็นกากนะครับ แล้วเขามาหมักเพื่อเพิ่มโปรตีนนะครับ ปกติตัวนี้มันก็ เขา เอามันสดไปรีดเอาแป้งออกเบิดแล้วมันก็สิบ่มีโปรตีนก็เหลือน้อย ตัวนี้กระบวนการหมักเราหมักนี่มันจะมีโปรตีนเพิ่มมาอีกนะครับประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็กินแล้วก็ทำให้สัตว์เรานี่ก็ อ้วนขึ้นเพิ่นว่านะ เพิ่นว่า กระบวนการหมักก็สิ มีนะครับ กากมันสด ตันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี กากน้ำตาล10 โล ยีสต์ขนมปังนะครับยีสต์นะก้อนหนึ่งนะครับมีน้ำตาลทรายแดงนะครับ กากน้ำตาล ยีสต์ ขนมปังนะครับ กากน้ำตาล10 กิโลนะครับ หลังจากขั้นตอนการทำก็คือเราอันดับแรกนี่เราเอา ยีสต์ขนมปังนะครับ ผสมน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ กิโลหนึ่งกับน้ำ10 ลิตรนะครับคนเข้ากันนะครับ ให้ยีสต์ทำงานนะครับพอยีสต์ทำงานแล้ว เอามาลงถังนี่ครับใส่ถัง ตัวนี้นะครับถังนี่ก็สิผสม กากน้ำตาล10 ลิตร นะครับ เทลงไปนะครับแล้วคนเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอามาผสมเท ใส่กากมันเฮานะครับ แล้วก็เหยียบให้ คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับเพื่อยีสต์สิได้ทำงานสมบูรณ์นะครับ ถ้าเราบ่เหยียบนะครับ บางเทื่อนะครับเอาไม้สักลงซื่อนี่ การทำงานของยีสต์มันก็สิบ่ทั่วถึงนะครับโปรตีนเราอาจจะน้อยนะครับตัวนี้เหยียบ ให้มันได้นะครับ เปลี่ยนสีครับจากสีมันสีขาวๆก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองหน่อยๆนะครับ กระบวนการหมักนี่ก็ประมาณ ไม่น้อยกว่า14 วันนะครับ บ่น้อยกว่า14 วันก็สามารถให้งัวควายเรากินได้นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหาร ลดต้นทุนนะครับที่ เกษตรกรเราที่สามารถเฮ็ดได้นะครับ ก็ที่ตกกิโลกรัมประมาณบาทกว่าๆนะครับ ทั้งกากมันทั้ง กากน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดงนี่นะครับก็ถือว่า ลดต้นทุนได้ ระดับหนึ่งครับถ้าพี่น้องเขาสนใจก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ลองเฮ็ดให้เบิ่งหลายรุ่นนะครับก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเฮาอาหารเฮาบ่เพียงพอครับบ่มีหญ้าจังซี่นะครับหญ้าบ่หลายนะครับเฮาก็อาศัยอาหารเพิ่นเสริมนะครับ ครับถ้าสนใจก็ ลองเบิ่งนะครับ ครับสวัสดีครับ